สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินกาแฟนำข่อยเอ้ยตาเปียกตาแฉะ งมแต่โทรศัพท์โทรศัพท์งมแต่โทรศัพท์ตื่นขึ้นก็มันงมโทรศัพท์ ก่อนนอนก็งมโทรศัพท์ตื่นขึ้นก็ฟ้าวมาสวัสดีกัน เพื่อที่ได้เงินเขา ตาเป็นยางอยู่ คันมันมีลูกมีหลานก็จังมันคันมันสิยากลูกยากหลานก็แฮงสุดคัก นี่ว่าบ่ได้ยากลูกยากหลานหยัง บ่ได้ยากลูกยากหลานยากผัว เพราะมันมีผัวอย่างเขาว่าหมู่เล่นคักๆมันจะได้ปากันแท้ๆล่ะ ผัวเข้าใจเล่นนำกันกับใคร เอาไปเจอผู้ผัวยังยากแรงไง ผัวผู้ลงคนยากแท้ๆเด้ออืมจนขึ้นมา เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผัว บ่เฮ็ดหยังดอกข้าวน้ำก็แม่นเมียเบิดผัวลูกผัวหลานก็แม่นเมียเบิด ผู้ใดมางมสิมาหัน เฮ็ดโทรศัพท์คือข่อยนี่เว้ย ได้ปากันแท้คันมันเจอผัวแบบนั้น เจอผัวเข้าใจก็ไปอย่างนึง ผัวเข้าใจก็ซอยกันทำมาหากิน มันบ่ซอยกันทำมาหากินก็เบิ่งลูกเบิ่งหลาน มันบ่แม่นงานง่ายงานยากเติบ <laughs> ตาเปียกตาแฉะอยู่กับโทรศัพท์ สมองก็คิดได้บ่แม่นบ่คิดเนาะ กินกาแฟไปนำเว้าไปนำ มันเป็นงานของ งานของคนบ่มีเวียก คันงานคนมีเวียกคันมีคนมีลูกมีผัวมีเมียคันมาเล่นยากๆจั่งซี้ละโอ้ยแล้วสาดโลด เอาผิดกันได้ปากัน แต่ผู้เข้าใจกัน พูดพูดเข้าใจกันบ่ท้อแท้อืมมาช่วยกันสนับสนุนกันผัวสนับสนุนสนุนเมียเมียสนับสนุนผัว พอดีได้ล่ะผ่านไป อืมช่วยกัน ดีเด้อ ม่วนไปนำกัน ผัวม่วนเมียม่วนไปนำกันพอได้ปั๊บโลด เว้าเล่นเว้าหัวพี่น้องผลตาข่อย ตาข่อยแฉะตาเปียกเป็นยางเอาโลด บ่เป็นของง่ายเด้อค่ะเด้อ คือข่อยว่านั่นล่ะผิดกันมานึ่งทึ่งถือก็มีลางเที่ย ให้กันก็มีลางเที่ย ฟังชายลางเที่ยทายยี่สิบรอบก็บ่ได้ลางเที่ย เป่าพื้นข่อยกับอีแม่ดอกว่าลางเที่ยทายเป็นสิบรอบก็บ่ได้แล้วก็สูนคือกัน ลางเที่ย ผลยางงอกๆมาแล้ว บ่ได้ว่าพื้นเจ้าดอก <laughs> ได้ยินเสียง มาแล้วได้ยินเสียงเขาว่างอกงอกงอก มื้อนี้บ่ทันได้มีคลิปหยังเด้อ เว้าเว้าว่ามันยากคือมันง่ายเอาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังดู
เป็นหยังมันสิบ่ยาก
เป็นเป็นหยังมันสิบ่ยากเลยเนี่ยยากอิหยังจมซื่อๆก็ยากเลย <laughs> มันไหนโจมันโจจมให้มันมันก็เอากูไปลงมาสั่นแล้วว่าลางเที่ยเอาเอาคลิปไปแล้วเบิ่งโอ้ยกูจมกูด่างสิก็เอากูไปลงแล้วว่า <laughs> ก็เอาจังซี่ล่ะอยู่กับธรรมศาสตร์ชีวิตธรรมศาสตร์ก็เอาจังซี่ล่ะอืม
อ้ายก็ลางเที่ยก็ฮ้ายลางเที่ยก็ดี
เออลางเที่ยก็ฮ้ายลางเที่ยก็ดีฮ้ายเด้อจำบ่ได้
ลางเที่ยก็จั่งสิดมดาก
ลางเที่ยก็จังสิดมดัก
คือ
จั่งซั้นล่ะการทำงานนะอืม นั่นล่ะพี่น้องบ่หยังดอกเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจ้ะอันหยังเอาหยังน่ะ
น้ำ เอาน้ำกินจักหน่อย
อ่ะมันนี่ข้อยเปิดให้เอ้ยตอนนี้ห้องข้อยข้อยเปิดไว้แล้วตัวใหม่มา
อืม
<laughs> ยากอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นง่ายเด้อค่ะเด้อยากอยู่อะ
มา
อืมไปนั่งตากแดดพุ่น
ยากเป็นพุ่นล่ะ
ตามนั่นแหละจ้ะพี่น้องบ่มีหยังดอกเขาเว้าเล่นรอหัวแต่ว่าผลสุดท้ายก็บ่ต้องท้อแท้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่า ถ้าเราผ่านไปแล้วมันก็ดีค่ะดีในระดับหนึ่งเลยแหละจ้ะพี่น้องอืมบ่ต้องไปท้อไปแท้บ่ต้องไปหยัง เออเฮ็ดไปแข่งกับไผจะไปแข่งกับไผแข่งกับตัวเราเองนี่แหละแข่งกับตัวเจ้าของเองนี่แหละแล้วก็ไปแบบสบายๆพร้อมอย่าไปกดดันหลายอืมอย่าไปมองคนที่อย่าไปมองคนที่เพิ่นว่าอันเอ้ยเออเพิ่นเพิ่นจังซั่นจังซี่นะบ่ต้องไปมองคนที่เข้าไปกว่าเฮาเออเว้าข้อยก็บ่อยากว่านะให้มองคนที่ว่ามานำก้นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่จ้ะ <laughs> จักมื้อนึงก็เป็นของเฮานะจ๊ะเนาะพี่น้องลูกหลานสุผู้สุคนอืมสู้ๆอย่าท้อ